นะท่านผู้ชมมา พี่ช้างก็เอาหลักหน่วยบนมาลงก่อนนะคะ หลักหน่วยสูตรสูตรที่สองนะคะ เรามาอ่านคำเตือนกันก่อนนะคะ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ช้างหน่อยนะคะ นี่จะเป็นหลักหน่วยบนสุดสองนะคะท่านผู้ชม มา ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะคะ หนึ่งบวกสามเออไม่ใช่หนึ่งบวกสองก็เป็น สามนะคะสามบวกห้าก็เป็นแปดนะคะ แปดบวกสี่ก็เป็นสิบสองนะคะ สิบสองบวก สามก็เป็นสิบห้านะคะ ใช่ไหมสิบห้า สิบห้าบวกสามก็เป็นสิบแปดนะคะ สิบแปดมาบวกสามอีกทีก็เป็นเอ่อยี่สิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชมยี่สิบเอ็ดมาบวกห้า ก็เป็นยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้ามาบวกเก้า ก็เป็นสามสิบสี่นะคะ สามสิบสี่มาบวกเจ็ดคงที่นะคะ ก็เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามนะคะท่านผู้ชมเพิ่มแต้มนะคะ ตัวที่เข้า ตัวที่เข้า โอ้ ขอโทษค่ะท่านผู้ชม ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัดเลย นี่นะคะ ตัวที่เข้านะเข้าที่ หลักหน่วยตัวนี้นะคะ มาดูงวดที่สองกันค่ะท่านผู้ชม มันไม่ค่อยเห็นเนาะเราเอานี่แต้มดีกว่าเนาะ อืม อันนี้แต้มดีกว่า มองไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น เอาอันนี้ดีกว่านะ เรามาดู งวดที่สองกันนะ เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกนะสิบหกบวกสี่ก็เป็นศูนย์นะ ศูนย์บวกเก้าก็เป็นเก้านะคะ เก้า บวกหนึ่งก็เป็นศูนย์นะคะแล้วก็บวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ อ่าลงท้ายด้วยเลขหนึ่งก็แล้วกันอ่ามาบวกเจ็ดก็เป็นแปดนะคะ แปดบวกศูนย์ก็เป็นแปดบวกอ่าหนึ่งก็เป็นเก้านะคะเก้าบวกเจ็ดคงที่ก็เป็นหกค่ะท่านผู้ชม หกเจ็ดแปดนะคะ หกเจ็ดแปด มาดู ตัวที่เข้านะหลักหน่วยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ที่พยายามเอาหลายๆสีมาใส่คือ พยายามอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันไม่ใช่สูตรเดียวกันนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะแต่ละสูตรนะคะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะสูตรทำไมมันเหมือนกันไม่ใช่ค่ะ บางทีพยายามเป็นสีหลายสีนะคะ อ่ามาดูงวดที่สองกันค่ะ งวดที่สองเอ้ยงวดที่สามนะคะ เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้านะคะเก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามนะคะสิบสามบวกแปดก็เป็นยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ก็เป็นยี่สิบห้ายี่สิบห้าบวกสี่ก็เป็นยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งก็เป็น เอ่อสามสิบนะคะ เป็นศูนย์นะคะเป็นศูนย์ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะสองบวกสามก็เป็นห้านะคะ ห้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบสองค่ะท่านผู้ชม สองนะสองสาม สี่อ่ะ งวด งวดที่ออกนะ ออกตัวที่เลขสองนะคะ เลขสอง เป็นแบบนี้นะคะ มาดูงวดที่สามกัน งวดที่สี่กันนะพูดผิดอยู่เลยงวดที่สี่กันนะคะ อ่า หนึ่งบวกเจ็ดก็เป็นแปดแปดบวกหกก็เป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกห้าก็เป็นสิบเก้านะคะ อ่าเก้าลงท้ายด้วยเลขเก้าเก้ามาบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกนะคะสิบหกบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสาม บวกเก้าก็เป็นสามสิบสองนะคะ สามสองบวกสี่ก็เป็นสาม สามหกนะคะ สามหกบวกแปด ก็เป็นสี่สิบอ่า สามสิบหกบวกแปดก็เป็นสี่สิบสี่นะคะสี่สิบสี่บวกเจ็ดคงที่ก็เป็นหนึ่งนะคะท่านเอ้ยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้พี่ช้างกำลังสับสนนะอ่าเอามันมันจะลงท้ายด้วย อ่าเลขสี่นะคะ ลงท้ายด้วยเลขสี่นะทั้งหมดนี้นะคะลองลองคำนวณดูอย่างที่พี่ช้างพูดใช่ไหมคะนะ เอาสี่ไปบวกเจ็ดคงที่ก็เป็นหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หนึ่งสองสามนะคะ อ่าลองลองคำนวณดูนะคะท่านผู้ชม เข้าที่เลขสามนะคะ บางทีก็กลัวพี่ช้างคิดผิดนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมช่วยดูอีกอีกอีกทางหนึ่งนะคะ อ่าเมื่อกี้อันนี้พี่ช้างไปเอา อะไรนะ ท้ายคอสองมามาวางมันไม่ถูกก็เลยลบออกมันก็เลยแบบรูลายหูลายตาไปนิดนึงนะคะท่านผู้ชม อ่ามาดูงวดที่งวดที่ห้ากันค่ะ ดูงวดที่ห้านะคะ สองบวกห้าก็เป็นเจ็ดนะคะเจ็ดบวก แปดก็เป็นสิบห้านะคะ สิบห้าบวกเจ็ด ก็เป็นยี่เอสิบห้าบวกเจ็ดก็เป็น ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองบวกศูนย์บวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองมาบวกแปด ก็เป็นสามสิบนะคะ อ่าสามสิบบวกห้าบวกห้านี่ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะสามสิบไปบวกเจ็ดคงที่นะคะอันนี้ก็ยังเป็นศูนย์นะทั้งหมดนี้แล้วก็ไปบวกเจ็ดคงที่ก็เป็นเลขเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดเก้านะคะท่านผู้ชม งวดที่เพิ่งออกไปนะคะงวดที่เพิ่งออกไปเขาออกตัวนี้นะคะเข้าโอ้ยเนี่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 ยอู้เป็นอะไรเนี่ย เนี่ยตาลายหูลายไปหมดละ อ่าเข้าที่หลักร้อยด้วยนะคะท่านผู้ชม เข้าหลักร้อย ด้วยนะ อ่ามาดูงวดต่อไปค่ะท่านผู้ชมอาจจะช้านิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันบกผิดอะค่ะ อ่ามามาบวกพร้อมกันค่ะ แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้านะคะสิบห้ามาบวกเก้า ก็เป็นยี่สิบสี่นะคะลงท้ายด้วยเลขสี่นะ สี่มาบวกเก้าอีกทีก็เป็นสิบสามนะคะสิบสามมาบวก หนึ่งบวกหนึ่ง ก็เป็นสิบห้านะคะ สิบห้ามาบวกเก้าก็เป็นยี่สิบสี่นะคะ ลงท้ายเลขสี่นะคะสี่มาบวกเก้าก็เป็น สิบสามอีกนะคะ สาม เลขลงท้ายเลขสามมาบวกแปด ก็เป็นสิบเอ็ดก็แล้วกันนะคะ สิบเอ็ดไปบวกเจ็ดคงที่ก็เป็นแปดนะคะท่านผู้ชม แปด เก้าศูนย์อ่าเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบไอ้สูตรที่ สูตรที่หนึ่งที่ผ่านไปท่านผู้ชม อ่ามาดู สูตรที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์สามสี่นะคะแต่สูตรอันนี้มันจะเป็น แปดเก้าศูนย์นะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะยังมีอีกนะคะ ยังมีอีก สองสามสูตรนะคะเดี๋ยวเราค่อยเอามาเปรียบเทียบกันทั้งหมดยังไงก็เข้านะคะท่านผู้ชมมันมีหลายตัวยังไงก็เข้านะคะ อ่าไม่เข้าตัวหนึ่งมันก็ต้องเข้าตัวหนึ่งนะคะอันนี้สูตรที่สองผ่านไปแล้วนะคะเออสูตรที่สูตรที่หนึ่งก็ที่ผ่านไปคลิปก่อนหน้านั้นนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสูตรที่สองนะคะหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมขอให้ท่านจงโชคดีนะคะก็กราบขอโทษขออภัยที่พูดผิดพูดถูกหรือว่าคิดผิดคิดถูกนะคะก็อย่าไล่ ถือสากันเลยนะคะท่านผู้ชม ก็กลับขอโทษขออภัยด้วยค่ะ หากว่าพี่ช้างบอกไม่ถูกก็ขอท่านผู้ชมก็ลองบอกดูนะคะ โอเคค่ะ โอเค ขอเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ